มีสามีมีภรรยา รักมากใหม่ๆพอนานๆรักก็จืดจาง เปลี่ยนแปลงบ้างไปหาของใหม่บ้างมันก็เป็นธรรมดาไง แต่เธอดูคนที่แต่งงานเนี่ยวุ่นวายไม่รู้จบเลย infinity นะ จะเรียกว่า love story หรืออะไรดีนะ มหากาพย์แห่งทุกข์แล้วกันพอคนที่เรารักมันลองนอกใจสักนิดหนึ่งสิเป็นบ้าแล้วใจบ้า แค้น คุ้มข้าง แล้วเอาใจไปอยู่กับเขาทำไมนะถ้าใจอยู่กับตัวเรามันก็ไม่ต้องไปแค้นไปคุ้มข้างอะไรนี่ มันจะมีเมียสักร้อยคนก็เรื่องของมันมันจะมีผัวสักร้อยคนก็เรื่องของมัน ก็ไม่ใช่เรื่องของเรานี่ ก็เขาเป็นเขาเขาไม่ใช่เรานะ ฉันไม่ได้ยุให้ฝืนโลกนะ แต่ฉันกำลังบอกว่าที่เธอทุกข์นะเพราะเธอหลง หลงว่าเขาเป็นของเราไงนะ แท้จริงมันใช่หรือ ตัวเรายังไม่ใช่ของเราเลย เดี๋ยวก็ตายแล้ว เดี๋ยวก็เผาแล้ว ถ้ามันเป็นของเรามันก็ต้องอยู่จนอมตะนิรันดร์กาลสิ